ร่วมถกร่วมซักโดยโลชั่นเด็กน่ารักสำหรับผิวเด็ก สบู่สมุนไพรวิพาดา
กลับมาในช่วงนี้ท่านผู้ชมครับที่ชมยิ่งถกกนกซักนะฮะจากนี้ไปท่านฟัง ช่วงนี้แล้วก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะฮะเหมือนอย่างที่ผมเห็นข่าวแล้วผมก็ต้องทำใจว่าบ้านเมืองของเราเนอะอาจารย์เนอะเคยมีขโมยที่แบบไปปล้นจี้ร้านสะดวกซื้อขโมยสายไฟมิเตอร์น้ำใช่ไหมครั้งหนึ่ง
ตัดมิเตอร์ไปขายแหละบ้านฉันยังเคยโดนเลย
ใช่ไหม โอ้โห
เช้ามานะวิ่งใหญ่เลยมิเตอร์หาย
ไม่น่าเชื่อนะ แต่นี่อาจารย์ฮะมันถึงขั้นที่แบบมีคนไปขโมยเอากะโหลกศีรษะของศพในป่าช้า
เอาไปทำอะไร
คิดดูเอาไปทำมนต์ดำ
ปั้นเหน่ง เขาเรียกปั้นเหน่ง
ด้วย ปั้นเหน่งด้วยแล้วก็ไปทำปั้นเหน่งแล้วก็ไปปลุกเสกทำให้มันมีพลายกระซิบเขาเชื่อของเขาแล้วก็บุกไปในป่าช้าซึ่งแน่นอนป่าช้ามันก็ไม่มียามไม่มีรปภ.เฝ้าอยู่แล้วก็สบายเลยไปที่อุดรธานีไปที่ตำบลน้ำโสมอำเภอน้ำโสมไปทุบเบ้าป่าช้าเขานะฮะซึ่งศพนั้นเนี่ยเป็นศพที่ทางญาติเขาพ่อแม่เขาจะเก็บลูกเอาไว้3 ปีแล้วค่อยฌาปนกิจปรากฏว่าวันดีคืนดีมาพบโอ้โหไอ้เบ้าตรงป่าช้าของลูกเนี่ยแตกเป็นรูไปดูศพลูก ไม่มีคอ
อ๋อหิ้วหัวไปเลย
ใช่ตัดเฉพาะส่วนกะโหลกไปก็ไปทำปั้นเหน่ง นะฮะ ตำรวจจับจนได้แก๊งนี้นะฮะก็มีหมอผีเป็นหมอก็ตั้งตัวเป็นหมอผีอยู่2 คนร่วมกับลูกศิษย์สาวเป็นสาวทอมนะฮะซึ่งก็จะไปขโมยกะโหลกเขาแล้วก็จะไปทำมนต์ดำไปทำคุณไสยพลายกระซิบ ให้วิญญาณบอกหวยอาจารย์
คนที่เขาเชื่อเขาก็มีเดียนว่าก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แต่เดียนเป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่เข้าไปใกล้และเดียนก็ไม่ไปสัมผัสนะคะ
แต่ข่าวนี้เนี่ยมันสะท้อนว่าโอ้โหบ้านเรายังต้องให้ความรู้กับชาวบ้านอีกเยอะเลยนะอาจารย์เนาะ
ก็มีสูงสุดนะคะก็มีต่ำสุดค่ะพระพุทธรูปมีอยู่ปางหนึ่งนะคะปางชี้ข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างมีขาวมีดำมีฉลาดแล้วก็มีโง่ค่ะ
ฟ้ากับเหวเลยว่างั้นเถอะฟ้ากับดิน
ถูกต้องค่ะ มันมีสองฝั่งเสมอบนโลกใบนี้นะคะอันนี้ก็อาจจะอยู่อีกหนึ่งฝั่งเดียนไม่ได้บอกว่านี่คือฝั่งต่ำนะคะแต่เดียนมีความรู้สึกว่าเมื่อวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าผู้คนมีการศึกษามากขึ้นคิดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุกับผลสิ่งเหล่านี้มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะคุณกนกคะเพราะทุกคนจะเชื่อสิ่งที่สัมผัสได้
อืม อืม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 
จะไม่เชื่อทุกอย่างที่เป็นมโนและคำบอกกล่าวโดยไม่ได้รับการพิสูจน์ค่ะเดียนคิดอย่างนี้และที่สิ่งที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาพวกเราถือกันมาตลอดนะว่าศพเนี่ยคือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเขาไม่สามารถทำผิดไม่สามารถทำอะไรได้และศพก็ไม่สามารถแก้ตัวได้เราควรให้เกียรติศพนะคะด้วยการไปรดน้ำศพเสร็จแล้วก็อโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาจะได้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเขาก็กลับสู่สวงสวรรค์ตามความเชื่อ เรียนคิดว่าเราไม่ควรไปทำร้ายศพนะคะซากศพก็คือเนื้อหนังมังสาที่พร้อมที่จะเน่าเปื่อยกลับสู่ดินกลับสู่เถ้ากลับสู่น้ำเพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปเอากลับมาทำอะไรเลยและที่สำคัญต่อให้เป็นศพถ้าเป็นญาติของคุณคุณก็รักและคุณก็ยังเคารพและอยู่ๆศพพ่อศพแม่ถูกขโมยไปหรือศพคนที่เรารักในครอบครัวโดนขโมยไปคุณจะเสียความรู้สึกไหมคะคุณจะทำฌาปนกิจยังไงคะกับศพที่ไม่มีศีรษะคุณจะต้องไปตามสุดชีวิตเพื่อเอาศีรษะกลับคืนมาแล้วฌาปนกิจให้เขาไปครบๆไหมคะ
อืม ใช่ อืมอืมอืม
ความเชื่อของเราอ่ะเรามีความรู้สึกไหมอยู่ๆเผาศพไปหัวไม่มีชาติหน้าเกิดคลอดออกมาหัวไม่มีหรือเปล่าคือคนต้องคิดนะคะเรียนคิดว่าคุณอย่าทำลายจิตใจและความรู้สึกของคนเลยนะคะทั้งตระกูลเขาก็จะเสียใจไปตลอดคุณจะไม่เจริญแน่เลยค่ะ
ใช่ใช่ พ่อแม่ของเจ้าของศพเนี่ยโอ้โหแทบช็อกเลยอะ
ก็เสียใจไหมล่ะถึงเป็นศพแล้วเราก็
แทบช็อกเลยอะ แล้วก็คิดอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะโหลูกเราขนาดตายไปแล้วนะ
ตายแล้วยังมีกรรมมีเวรยังโดนขโมยหัวอีกบางศพเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเสร็จแล้วก็เป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรงนะคะคุณเอื้อมมือไปจับนะคะแล้วคุณก็หายใจสูดดมเอาเชื้อราเข้าไปวันหนึ่งคุณนะคะจะต้องเป็นศพทั้งเป็นค่ะเพราะว่าคุณจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างรุนแรงค่ะ
ยังไม่มี อืมอืมเอา
บางศพเขาใส่ถุงปิดนะคะเขาไม่ให้เชื้อโรคเขาปิดรูดซิปอันนี้ไปแกะหรือเอาหัวมาอย่างเงี้ยคุณจะรู้ได้ไงคะว่าศพนั้นเขาเสียชีวิตด้วยเรื่องอะไรเรียนคิดว่าเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีกเลยในยุคนี้ศตวรรษนี้นะคะยุคที่คนมีการศึกษาค่ะคุณผู้ชมคะ
อันนี้ไปแกะหรือ อืม ครับครับนี่แหละฮะก็หวังว่าท่านผู้ชมไม่ว่าจะชมยิ่งถกกนกซักทางช่อง 9 MCOT HD ที่จังหวัดไหนก็ตามแต่รวมทั้งที่อุดรธานีก็มีแฟนๆรายการของเราด้วยนะฮะก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้วมันก็คือมันช็อกไปทั้งประเทศนะ
ใช่ค่ะ แต่เดียนก็คิดว่าเราน่าจะเพิ่มความรัดกุมนะคะกับสถานที่เก็บศพในวัดมากขึ้นเพราะเดียนคิดว่ามันไม่ใช่แค่ศพหรอกค่ะของต่างๆเงินบริจาคพระพุทธรูปก็ยังขโมยกันหมดเลยเดียนคิดว่าแม้กระทั่งในวัดนะคะก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ตรวจตาทรัพย์สินศพก็เป็นทรัพย์สินค่ะ
ว่ายุคนี้มันมี โอ้เยอะแยะเยอะแยะใช่ไหม จะเป็นข่าวอะไรก็ตามแต่ยิ่งถกกนกซักพยายามจะนำมาพูดคุยกัน
ใช
ทุก่รสชาติเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบคำถามมาอีกแล้วครับเมื่อวันก่อนก็เรื่องของหัวหน้ากับเลขาสาวเดี๋ยวคำถามจากท่านผู้ชมท่านนี้ก็เป็นเรื่องของหัวหน้าอีกแล้ว
ทำไมมันวกวนอยู่แต่ตรงนั้นโลกีจังเลยคำถามอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โลกีใจเย็นจ้ะ
เอาเหรอ
ใจเย็นจ้ะที่รักใจเย็น
ฉันเบื่อแต่เรื่องตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวมาฟังคำถามครับเชิญครับ
เยอะจัง
ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย GPS IAM ตรวจสอบตำแหน่งของรถแบบเรียลไทม์พร้อมรายงานการวิ่งรถอย่างละเอียด ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการเดินทางและขนส่งให้ผู้ประกอบการ GPS IAM มือขวาของนักธุรกิจ สนใจติดต่อ www.gpsiam.com โทร 02 939 9616-7